สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Shining Gundam งานจีนนะครับผม เป็นงาน SD นะครับผม SD Gundam จากเรื่อง Mobile Fighter G Gundam ซึ่งการรีวิวครั้งนี้จะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ผมรีวิวแบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็รีวิวไปนะครับผม เพราะว่านี่จะเป็นการคลิปนี้เป็นการพากย์เสียงนะครับผม ก็นี่ก็แกะกล่องมาแล้วนะครับผมในราคา ก็ 60 บาทนะครับผม คลิปนี้จะเป็นการพากย์เสียงนะครับผม โอเคครับ ก็เปิดกล่องแล้วก็จะเจอกับ Shining SD Shining Gundam นะครับผม ครับ แน่นอนว่าเขาไม่ได้ห่อป้องกันอะไรนะครับผม นี่ก็ จะเป็นตัวนานนะครับผม ก็จะเป็นแบบ ก็ เหมือน นานบันไดแท้นะครับผม ส่วนนี้ก็ รอบกล่องนะครับผม โดยกล่องรอบข้างๆก็ ดูดีนะครับผม เหมือนนานบันไดแท้ ส่วนนี้ก็ถ้า มันก็ แล้วแต่คนที่มีตังว่าจะซื้อนานจีนหรือของแท้แล้วครับผม นี่นะครับผม นานทั่วไป นานจีนนะครับผม ก็ดูดีนะครับผม แต่ว่าจุดขยับเนี่ยมันจะดีกว่าตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้เป็นคู่มือนะครับผม สีมันจะมาลงไม่เหมือนกันนะครับผม สีมันจะต่างหน่อยครับผม คือบางจุดเนี่ยมันสีจะไม่ลงนะครับผม ส่วนนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับผม สติ๊กเกอร์นะครับผม สติ๊กเกอร์ PC นะครับผม PH นะครับ P ส่วนนี้ก็จะเป็นแผงเกาะไหล่ มือ เกาะนอกนะครับผม เกาะสีนะครับผม แล้วก็เกาะหัวเกาะเอวเกาะอะไรนะนี่นะครับผมก็ผมต่อเสร็จแล้วนะครับผม ก็ ดีนะครับผมเพราะว่าจุดขยับเนี่ยดีครับ ดีกว่าตัวที่ผมรีวิวเจ้าอเล็กกันดั้มกับ ดับเบิลโอกันดั้มนะครับผม อันนี้มันจะจุดขยับดีมาก เพราะว่ามาจากเรื่อง Mobile Fighter G Gundam นะครับผม เพราะว่า ในเรื่องเนี่ยมันจะสู้แบบต่อสู้ระยะประชิดไม่สู้แบบประยองยุทธนะครับผม สู้แบบ หมัดมวยอะไรอย่างนี้ครับผม แน่นอนว่า SD มันก็มีแบบสู้แบบประยอง ก็สามารถ ยกศอกยกศอกยกเข่าได้นะครับผม เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเป็นการต่อสู้แบบต่อยมวยต่อยอะไรนะครับผม ยกศอกได้นะครับผม เพราะว่าตัวที่ผม ดับเบิลโอกับอเล็กเนี่ย ที่ผมรีวิวไปอ่ะมันยกศอกไม่ได้ยกขาไม่ได้ ส่วนกระโปรงนะครับผมขาเนี่ยก็จะไม่ ติดตรงที่ ท่อนล่างนะครับผม เพราะว่าจะไปติดตรงที่กระโปรงนะครับผมเพื่อความ เพื่อความ แหกขาได้เพื่อยกขาเตะได้นะครับผม ก็ แหกขาได้นะครับผมก็ แหกได้เลยคือแบบก็ให้มันสมในเรื่องในเรื่องนะครับผมก็ แต่แขนเนี่ยผมยังไม่มือยังไม่ใส่นะครับผมเดี๋ยวค่อยใส่นะครับผมเดี๋ยวไปดู แบบฉาก โชว์ตัวก่อนนะครับผม เนี่ยครับ ดีไซน์ดีมาก ยกศอกได้ แหกขาได้ ให้จุดขยับอะดีครับผม หน้ากากนี้เปิดได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเปิดนะครับผมส่วน backpack เนี่ยเป็นยานได้นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นไม่ได้นะครับผม แล้วสีเนี่ยมันคือไม่ได้ลงตัว backpack ด้วยนะครับผมส่วนส้นเท้าเนี่ย คือมันจะมี2รูนะครับผมนี่ครับผม2รูเพื่อความเพิ่มความยาวส้นเท้าหน้าสูงกับสั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นอันหน้าเนี่ยให้มันยาวขึ้นอ่ะต้องเป็นร่าง armor นะครับผม โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวติดส้นเท้าก่อนอ๋อส่วนสติ๊กเกอร์ตรงเท้านี่ครับระวังหน่อยนะครับผม มันติดยากมากมันจะหลุดหน่อย โอเคครับผมก็ ดีอ่ะ จุดขยับดี แต่หัวมันเนี่ยไม่สามารถโยกย้ายอะไรได้นะผมนี่ครับผมมือมี4คู่มี4อัน มี2คู่นะผมนี่ถ้าปล่อยพลัง ขึ้นเต่า ใช้นิ่งฟิงเกอร์ เยี่ยม ถือดาบ ส่วนก็ ผมจะมาอธิบายให้เป็นร่าง armor นะผมใน HD แหกเขามาข้างหน้า 5 อันนะครับผม แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้แต่เกาะที่มือนะครับที่เป็นสีน้ำเงิน ผมไม่ได้ ให้ทำให้มันสามารถทำให้สูงกับสั้นได้แต่นี่ผมยังทำให้มันสั้นอยู่ ก็ยังไม่ได้ทำทีนะครับตอนนี้แหกเข่าก่อนแหกไหล่ก่อนนะครับผมให้มันเห็นแผงสีเหลืองนะครับผม ไม่ใช่สีเหลืองสิครับทองแดงมากกว่าสีมันเป็นทองแดงเลย โอเคนะครับผมเพิ่มส้นเท้าหน้าให้มันยาวนะขึ้นนะครับผมมันก็จะยาวขึ้นแล้วเลยครับ นี่นะครับผมก็เพิ่มส้นเท้าหน้าเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะแหกเขานะครับผม ไม่ใช่ครับแหกหน้ากากออกมา นี่นะครับผมมันจะมีร่องให้เปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ นี่นะครับผมเปิดดีๆครับนี่ ครับผมเปิดมาแล้ว นี่นะผมนี่คือร่างกันดั้ม shining gundam ร่าง armor นะครับผม ร่างปลดปล่อยพลังนี่ถือดาบมันก็เท่นะครับ นี่โชว์ท่าโชว์เท่ นี่ก็เท่ครับ ดีดีใครจะซื้อก็ซื้อได้ครับ ถ้ามีปัญญาซื้อของแท้ก็ซื้อไปเถอะครับ นี่ครับผมอันนี้ตรงเป้านะครับผมจะเป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับแต่ว่าผมติด แต่ใช้ปากกาเมจิทานะครับผม อันนี้มาเทียบความสูงกับซาคุไททูนานจีนนะครับผม ก็เอามาจัดท่าเล่นๆ แล้วก็ปล่อยท่า Shining Finger ตู้ แล้วก็ท่าเตะ ปะโช แล้วก็มาเทียบกับ SD Alex Gundam กับ HD Double O Gundam นะครับผมก็ ขอบอกตรงๆเลยว่าอย่างใน Shining Gundam ก็ดีกว่า SD ที่ผมรีวิวไปนะครับผม แน่นอนว่าเข่ายกไม่ได้ศอกยกไม่ได้ แน่แต่ว่า Shining Gundam เนี่ยทำได้นะครับนี่ครับผมทำท่าแบบ กูเก่งกว่ามึงอ่ะไอ้สัส นี่ไอ้รุ่นน้องเฮีย ตายซะ Double O ไอ้รุ่นน้องเฮียไม่ใช่รุ่นพี่เฮีย Shining Finger ก็ขอบคุณที่ ดูคลิปนี้นะครับผมก็ คลิปนี้คือภูมิใจมากเพราะว่า Shining Gundam เนี่ยคือ มันดีนะผมถึงจะเป็น SD แต่มันก็ดีครับผมดีกว่าเจ้าพวกดีกว่า Double O กับ Alex นะครับผม มองหน้าอย่างกับ ไม่รักกูเฉย ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ